ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เมนูแอดมินจูนรถให้แรงแล้วเอาไปแกล้งผู้เล่นใหม่เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
เออ กูมาปลายครับ กูมาปลาย
เฮีย
มันไหว มันไม่สนใจมันไม่สงสัยเหรอ
เฮ้ยหาคนให้เช่ารถแรงๆหน่อยเจียว
เฮ้ย
เอาคันนี้ไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปแกล้งวะไปแกล้งวะ
ใครอ่ะเฮ้ยเจียวเจียวเจียว
แย่ค่ะแล้วเราไปปรับบนรถอ่ะ
เออนี่ไงเออมึงมึงมึงเอารถรถแรงๆไปเลยเอาแบบว่าแบบปรับรถแรงๆแล้วก็เอาไปให้มันเช่าอ่ะแบบปรับให้มันขับได้สามร้อยนู่นน่ะ
เอาคันไหนเอาคันไหนเอาคันไหนเอาคัน เอาคันไหน เอาคันไหน
เอาคันแบบ รถปกติเลย
เอารถเริ่มต้นปะล่ะ
ไอ้รถพวกจี ทีบีอ่ะเออ
เอาเริ่มต้นไหมล่ะ
ไม่รถเริ่มต้นมันจะเอาเหรอ มันก็เอาให้เนียนหน่อยดิ
เออ
อ่ะ แล้วเราจะให้มันยืมแล้วเราให้มันเช่าแล้วเราจะคุยมันก็รู้ดิว่าเป็นเราอ่ะ เราหาหน้ามาไหม
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยแรงจริงไอ้สัส มึงลองมาขับดิมาแรงปะตอนเนี้ย
ไหน
มึงปิดยังไอความแรงอ่ะ
เป็นละ
ลองขับดีแรงปะ ทำไมเหมือนปกติเลย
ปกติ
ฮะ
ปกติ
มันทำยังไงให้มันติดแบบนี้วะแบบ
เดี๋ยวกูปรับอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
อ่ะมึงอยู่ไหน
เนี่ย
อ่ะลองดิ
กูปิดก่อน
เออ
ทำยังไงให้มันติดเลยวะ แบบว่าติดไปกับรถเลย
ไม่รู้อ่ะ มันแล้วแต่อ่ะลองดิ แรงปะ
เออแรงแรง <laughs> จรวดเลย
ไป ไปไปไป
โลอยู่อยู่ไหนครับ เบิกโอเคครับโอเคครับผม เอ็ก เอ สีสีเขียวนะครับ โอเคครับโอเคครับ
ไหน
ไหนวะ
คนไหนวะ
ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ข้างหลังเนี่ย
ใช่หรอ
สวัสดีครับวัยรุ่น
อ๋อ สวัสดีครับ นี่เลยครับลองลองนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเก็บของผิดกฎหมายบนรถก่อนนะครับเดี๋ยวโดนคูณสอง
โอเคครับ
โอเค
<laughs>
หน้าตากูไม่น่าพูดเหนื่อย ไอ้เหี้ยดูกูแต่งตัวดิกูรีบจัดเลย
แซมโคด้วยนะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับให้ให้เช่าเท่าไหร่ครับ
ลองลองเออ เช่าอะไรดีวะเติ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองบอกเรทราคามาดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้มอุ้มอุ้มไปหน่อยได้ไหมครับ ผมขอมือแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
เนียนจัดกูนั่งอยู่ฝั่งนี้เหี้ย
เดี๋ยวลองขับรถก่อนได้
โอ้ยเหี้ยแดกข้าวอีก
เดี๋ยวผมไปขับรถเล่นรอนะครับ
โอเคครับผมผมผมอุ้มอุ้มผมผมไปหน่อยได้ไหมครับผมขอมือไปแป๊บนึง
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณขึ้นรถไปเฉยๆก็ได้เดี๋ยว
เอ้ยมันให้ขึ้นหน่อยเจียวไอ้เจียวมึงอุ้มกูได้ไหมงั้นอ่ะ
เออรีบมารีบมารีบมารีบลง
อ่ะมึงอุ้มอุ้มอุ้มมึงอุ้มกูมึงอุ้มกู
เฮ้ยพี่พี่พี่เอารถพี่เอารถหมอไปส่งโรงพยาบาลพี่เอารถหมอไปส่งโรงพยาบาล
โอเคโอเค <laughs> กูจะฟังแค่เสียงก็พอ
ใช่พี่พี่พี่เอาพี่เอาพี่ไปเอาอะพี่เอาไปวางไว้
มันเป็นหมอแหละเจียวมึงมึงมึงชงให้มันไปทำงานดำเลย
พี่เออยังไงครับยังไง
เออว่าไงครับ
เออ rate rate ราคายังไงครับ
ผมว่าผมว่าลองลองก่อนดีกว่าครับ
โอเค
<laughs>
เออเช่ารถเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่
เออคันละเท่าไหร่ครับ
พี่พี่พี่เอารถหมอไปกลับโรงพยาบาล
เฮ้ยมันจะเช่าอีกเหรอทำไมกูเห็นแต่โครงรถด้วยไอ้สัตว์
โอ้ยแรงเลย
เดี๋ยวผมขอขับไปแถวๆเมืองบน
เอา
อะไรอะอะไรมันอะ
อะไรของมันน่ะ
แรงเกินพิกัดหรือเปล่า
มันกด F ลงเว้ย
กดผิด
ไม่ถึงไหนเลย
กดผิด
อ๋อกูรู้แล้วทำไงให้เห็นจอไอ้สัตว์กูสเปคมึงไง
อู้แรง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 เลย
โอ้แป๊บนะครับ
ใจเย็นครับอย่ารถผมเตี้ยนะครับ
แรงจัดไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
ซ่อมให้
โอเคครับโอเคครับ
ทำไมรถพี่เบาเลี้ยวยากจังครับ
มันมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยครับ
มึงพูดสำเนียงเดิมด้วยที
อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยแต่แรงจัดเลยอะ สามร้อยยี่สิบอะสี่ร้อยมันเท่าไหร่ละไม้มันเท่าไหร่สี่ร้อย
สี่ร้อยเพื่อน
คือ
ครับลองไปลองทำงานดำก่อนไหมครับ
โอ้ยมาเดี๋ยวผมโดนประมาณสี่สิบห้านาทีอะ
แล้ว
มึงบอกเห็นรถแรงขนาดนี้ไม่ต้องกลัวหรอกมึงชงมันไปดิ
รถมันแรงขนาดนี้ไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ยมึงพูดสำเนียงเดิมด้วย
เอาอีกแล้วอ่ะ
เออ
รถ
ไหวครับ
ก็คุยตามคนที่เขาขายไอซีจะได้
โอ้ไม่ไม่รู้นะครับผมได้จากเพื่อนมา
กูว่าเดี๋ยวไปหาซื้อรถคันนี้ โอ ซี แล้วกูว่านะเจียว
ทำไมมันไม่แรงเท่าของพี่
กูว่าแม่งกูว่าแม่งไปซื้อจริงด้วยมันถามเนี่ยไอ้เหี้ย
มันชอบจริง
เออกูว่าแม่งเดี๋ยวไปหาซื้อ โอ ซี ละ
พอดีพอดีผมผมได้กล่องกล่องจูนมาครับ
เออเนียนด้วยเนียนบอกจูนได้มึงแกล้งผู้เล่นใหม่เหรอวะกูว่าไปหาซื้อ โอ ซี แล้วมาขับนี่แม่งทำไมแม่งแรงไม่เท่าวะ
คนจก
เฮ้ยอย่าไปจบดีกว่า
ไปไปพี่พี่ไปเถอะไปเถอะ
บอกบอกว่าบอกว่าเดี๋ยวผมผมไล่เองผมนี้เองบอกไป
เฮ้ยไงมันลงไปตำรวจไปเห็นแล้วนะเอ้ยมันต้องหนีแล้ว
ไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ตำรวจรอข้างล่างไม่ใช่เหรอเอ้ยตำรวจเห็นแล้วตำรวจเห็นแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูลืมไอ้ขาดไอ้สัสรอด้วย
โอ้ยเหี้ยทำไมกูแหลกเนี่ย
รอ รอด้วยครับรอด้วยรอด้วย
เปิดสามจอแล้วแม่งแหลกอ่ะ โอเคหายละ ว่ากูต้องเป็น full skin ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันขับโอ้โหเติ้ลดูมันขับดิ
สามคันแล้วดิ มึงบอกว่าทางตรงบอกทางตรงอย่างเดียวเชียว
ทาง พี่ชายไปทางตรง ไปเลยไปเลยไปเลยตรงอย่างเดียว ไปไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
แรงไหมครับ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ตัดเลยครับตัดเลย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 
คุณคุณตำรวจจับผมทำไมครับ ผมผมแค่มาขับรถเล่นเฉยๆนะครับคุณตำรวจคุณตำรวจค้นตัวได้เลย
ไอ้ตัดยังครับ
อ่ะ เอาคุณคุณค้นตัวได้เลย
ไอ้เจียวพลิกรถให้มันดิ
ผมผมไม่ได้โจกครับ
ค้นตัวผมได้เลยครับ
ผมผมไม่ได้โจกครับ
พวกพวกผมไม่ได้โจกครับผมแค่มาลองรถเล่นเฉยๆ
เช็คได้ครับ
นี่เลยเลยครับ
ผมผมไปตึกแดงแล้วแล้วมีคนจกอยู่ผมเลยหนีออกมา
ไอ้เจียวตำรวจจะรู้ป่าวว่ามันค้นมึงอ่ะ
แต่พื้นที่สุ่มเสี่ยง
เออมันก็เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงจริงเลย เอาเฮียถอนกำลังไปหมดแล้ว
ย้ายขึ้นมา
เดี๋ยวซ่อมรถก่อนเดี๋ยวซ่อมรถ
โอ้โหเกือบใช้เมนูไอ้สัตว์ เกือบแล้ว
มึงอย่าบอกอย่า
ทำไมตำรวจไม่เช็ครถได้ถามจริง
ใช้
อะไรอะไรนะครับ
ทำไมตำรวจไปเช็ครถ
ไม่รู้โง่
คุณสนใจไปห้าร้อย
มึงด่าตำรวจ
ถ้าผมโดนจับนี่ผมเอาปูนในพี่ชายได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาได้ครับได้
ถ้าถ้าเป็นหมอนี่มันเดินโดนประมาณสี่สิบห้านาทีครับ
ได้ครับได้ ไม่มีปัญหา
เจอครับพี่ชาย
มันไม่ใช่ยางตรงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วนไปรับมันใหม่วนไปรับมันใหม่ เฮียเป็นแรงจริงเลยแบบแรงแบบเฮียเลยแรงจนเลี้ยวไม่อยู่อ่ะ
ผมนึกว่าพี่ชายจะทิ้งผมแล้วนะครับเนี่ย พี่ชายรถโคตรแรงเลยครับพี่ชาย
โอเคครับ
มันเอาปูนมาเก็บอ๋อมันเอาปูนมาเก็บปูนมาเก็บ
อยู่ขอปุ๊บเก็บก่อนนะครับ
รถแรงขนาดนี้มึงจกกองหนึ่งเก็บจกเก็บเหรอ
ผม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 จูนได้ไหมครับคันนี้
แรงไหมครับจะจูน
ได้ครับได้มีกล้องกล้องจูนดู
ค่าจูนเท่าไหร่
ลองไหมครับ
เอ่อลองลองก็ได้ครับ
โอเคครับ รอเดียวรอเดียวแป๊บนึง
ทำทรงด้วยนะ เฮ้ยใช้ใช้ท่า mechanic เว้ย mechanic mechanic โคตรปั่นเลย แรงเปล่าวะมึงลอง test ดิ เราฟรีว่ะ
ใช่ครับผมขอลองนะครับ
ก็เบอร์
ใช่ครับขอลองดูนะครับ
ครับผม
แรงวะ แรงเท่าไหร่
สาม ต้องแรง
รถทำงานขับได้เท่าไหร่
มันได้ประมาณสองสี่อ่ะ
มึงมึงเพิ่มอีกได้ปะ
เนี่ยเนี่ยเพิ่มวันนี้พอ
เออนี่แหละนี่แหละแรงจริง
เฮียนี่แหละพอแล้ว
ขับได้เท่าไหร่สามร้อยเหรอ
เออเหยียบเหยียบสามเลยอ่ะ เกินสามนี่
มึงให้มันลองก่อน ใครมาโทรมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่รับ
เอ้าไปไหนแล้ววะ
เอ้า
เอ้ามาแล้วกูไปไหนอ่ะ
เออมึงโทรหาดิโทรหาดิมีเบอร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อเออมาโทรมาดีกว่า <laughs> กูถามใครโทรมา ได้ครับเลย
ขอลองหน่อยนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ใครได้คันนั้นไปนี่กูว่าแม่งแบบ
ฟรีฟรี เป็นไงครับ โอ้โหเฮีย
แรงเร็วพิกัดจนหยุดไม่อยู่
ยังไงครับ
เดี๋ยวมันเลี้ยวง่ายกว่านี้ครับ
ใช้ลองลองลองน้ำต้มก่อนครับลองน้ำต้มก่อน
ครับ
ต้องออกออกนอกเมืองเลย มันเลี้ยวยากไอ้เหี้ย
ใช่มันเลี้ยวยากมันแรงเกินไง
เออ
ทางตรงก็ตรงจริงๆนอกไม่นอกเมืองนู่นนะ แรงจัด
เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้พี่ชายพี่ชายพี่ชายเลย เลยพี่ชาย
โอ้ไม่ยังไม่ไหวแล้วกูปวดท้องกันจัด
ค่าค่ากล้องจูเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้วะ
ถ้าเอาก็โอนตังค์มาให้ผมแต่ถ้าไม่เอาผมจะได้ถอดออก
เท่าไหร่ครับ
หาหมื่นครับ
เฮ้ยสูงจังเลยครับสี่หมื่นได้ไหมครับ
ได้ได้
บอกถูกด้วย ใครโทรมา
ฮัลโหลครับไม่ได้ทางแกครับ
ไอ้เจียวโอนจริงนุ้ย
บอกไงครับอันนี้โอนโอนมาเลยครับ
ครับโอนแล้ว
ชิโอนมาให้สี่หมื่น
แล้วไม่รู้เลขกันดีมึงได้ไงวะ
เจไหมครับ
บอกไปกูบอกไป อะไรนะครับ
เงินเข้าไหมครับ
อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ข้าวหัวชี่เลยนะครับ
โอ้โห
สี่หมื่น
เอาแล้วคุณจะเท่าไหร่ครับเอาอีกเท่าไหร่
สองหมื่นนะครับ
โอ้โห โอ้ยสองหมื่นเลยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าถ้าสี่ถ้าสี่หมื่นจะช้ากว่านี้นิดนึง
ผมมีแค่หกพันนะครับ
อ๋อได้ครับหนึ่งสอง
มันเงินทั้งตัวเลยวะเนี่ยไอ้เจียว
เอาเอาโมโคชีตัวเก่าไปก่อน
แล้วโฮชิตัวใหม่นี่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นครับ ถ้าตัวเก่ามันจะมันจะแรงน้อยกว่านี้นิดนึงแต่ถ้าสองหมื่นมันจะแรงกว่านี้ครับ
ที่ผมขับนี่คือตัวใหม่หรือตัวเก่าครับ
ตัวเก่าครับ
อ๋อ
แต่ตัวใหม่ก็แรงกว่านี้มันแรงได้อีก
อันนี้คือต้องเพิ่มเงินอีกห้าพันใช่ไหมครับ
หกพันครับ
หกพันเลยเหรอครับ
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ตัวเก่าก็หกพันครับแต่ถ้าอยากได้ตัวใหม่สองหมื่นครับ คุณเนี่ยคุณกูแบบเป็นบางแล้วไอ้เหี้ย กูเป็นบางแล้ว
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
เอาไหมครับ
พี่ใหญ่งั้นงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจูนก็ได้พี่
งั้นผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ
ได้ครับได้
เพราะวันนี้ผมใส่ตัวเก่าไป
เติมขอเงินคืนด้วยนะครับ
ลง
ของเงินคืน
มัน
ทำไมอยู่ดีมันเปลี่ยนใจวะ
เอาล็อก เมื่อกี้พวกเราเป็นโปรว่าไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยก็ขึ้นซะสิ
มึงมึงมึงก็บอกว่าขอบคุณนะเงินสี่หมื่นนะแล้วมึงก็วิ่งไปเลยเจ้า
กูปรับกูปรับมันเป็นรถปกติก่อน
มึงบอกให้มันขึ้นก่อน
ถอดกล่องแล้วมัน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 รวนนิดหน่อยครับ
เออ
โอเคโอเคโอเค ลงมาหน่อยครับ
ลองขับดีได้ปะ
ปกติแล้วมั้ง
ปกติแล้วปกติแล้ว
เรียบร้อยครับขอบมากครับ
อ๋อจะวิ่งกลับเหรอครับ
ใช่ครับพอดีเดี๋ยวเพื่อนมารับครับ
ได้เงินสี่หมื่นมาแล้ว
อยู่กู อยู่กู อยู่กู
มันขับหามึง กูว่ามันจะเอาเงินสี่หมื่นคืนด้วยเจ้ามึงยัง นั่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เงินอยู่กู